Right before before เกิดมา hair don't oh, <yes. S 1> yeah before hair don't yeah. you're gonna get your hair done today okay สวัสดีจากอังกฤษค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกทุกคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีค่ะวันนี้ไซจะถ่ายวิดีโอคุณย่าทำสวยให้ดูเนาะ ผมคุณยาปกติเขาจะเข้าร้านทุกหนึ่งสัปดาห์ไปสระนะคะแล้วก็บางอาทิตย์ก็จะมีตัดเล็มด้วยทรงเดิมของเพื่อนนั่นแหละเนะาะใส่จะถ่ายให้ดูเพราะคนที่นี่จะรักสวยรักงามมากเนะาะใส่จะพูดสู่ฟังนขนาดเป็นไข้หรืออะไรที่โรงพยาบาลเวลาหมอจะมาตรวจตอนเช้านี่ต้องรีบแต่งหน้าทาตา,ท,าทําผมให้เรีบเยบร้อยสินะคะเขาจะเป็นคนแบบแบบนี้เนาะจะจะรักสวยรักงามเนาะผู้เฒ่าจะทําผม ตั้งเนาะคะ่ะทรงไหนก็คือให้ตั้งทรงนั่นทรงนี้ของเพิ่นเนี่ยนนะะแหละเนาะใครก็เลยจะถ่ายให้ดูคุณย่าไปสระผมอยู่ช่างเนาะคะ่ะช่างเป็นช่างประจําของคุณยา่าปกติแล้วเขาก็เปิดร้านแต่ว่าเขาอย่างเราเขาเรียกว่ารีทายเอ็ดก็คือกเกษียณแล้วนะพี่น้องกเกษียณแล้วแต่ว่าเขายังทําอยู่ไหมถึงว่าคือมาทำไปทําตามที่บ้านหรือไม่ก็บางคนก็ไปบ้านเพื่อนอ่า ให้เพื่อนทำให้จะเสนาค่ะก็คือเป็นงานพิเศษของเขาโอเคเดี๋ยวสายจะถ่ายให้ดูว่าเพื่อนทำยังไงผมคุณย่านะพี่น้องค่ะสั <c oughs> รลิบลอย after wash อ e a h after <Yeah. S 3> wash and then you broid roughly this uh, most almost oh, yeah yeah um. it's um like a setting yeah, yeah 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 Michael, please, that you'd pass then. Oh, yes, yeah. you would not take me to uh, practice again. <laughs> what was it like? Oh, God, no, not really good. <laughs> oh, no, they never are, are they? <laughs> <No>. <laughs> Sometimes yeah. argue, you know. Yeah, yes, yeah. <laughs> typical. Yeah, typical. Oh, that's men fire. Mm. <laughs> <laughs> well, I think when Joe were driving, um, uh, Bob had been doing all breaking for her and telling her what's amiss miss and that and Yeah, yeah. <laughs> <laughs> she'd she, she not go with him again. <laughs> <laughs> Just put your head back a bit. No, no. back back. Oh, back. Yeah. <laughs> <laughs> you need to show it. That's it. Mm -hmm. <laughs> wow. Yeah. That's it In my head, Yeah. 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 Beautiful again. Look beautiful, ma'am. <laughs> She's smiling. <laughs> oh. Yeah. And next week she'll be having it all chopped off. Yeah. ขอบคุณพ wow. ี่มากว้าวสวยอีกสวยอีกอีกคุณนั่งแบบใสโอ้คุดย่าวัดเกลียนมาวันทุกคุดอภิษอภิษย่าจะไม่ได้สวย next week ย yeah. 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 yeah, yeah, ่าเพราะว่าเกลียนมาชอบสั้นๆนะคะอาทิตย์หน้าก็ทุ่งจะได้ตัดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอาทิตย์หน้าโอเคมั้งได้สวยอีกอีกย่าผมต้องตั้งตลอดนี่ ยาเวลานั้นยาก็หวีเองแล้วก็ใส่สเปรย์ตั้งยาลูกน่าส์มายา